เปิดโปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทย ประเดิมบู๊แชมป์เก่า อิตาลี เปิดโปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม วี เอ็น แอล สนามแรก ทีมชาติไทย ประเดิมบู๊แชมป์เก่า อิตาลี วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม วี เอ็น แอล ซึ่งทีมชาติไทยโดยปีนี้มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบหก ทีมแข่ง สาม สัปดาห์สัปดาห์ละ สอง สนามแต่ละทีมจะได้ลงสนามทั้งหมด สิบสอง นัด โดยจะนำทีมอันดับ หนึ่งถึงแปด ที่มีผลงานดีที่สุดจะผ่านเข้าไปเล่นรอบไฟนอลหรือรอบสุดท้ายที่เล่นแบบแพ้ตกรอบในสัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์แรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งแข่งขันที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตบสาวไทยจะลงประเดิมสนามพบกับทีมชาติอิตาลี แชมป์เก่า โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ของทีมชาติไทยสัปดาห์ที่หนึ่ง วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา อิตาลีพบ ไทย วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา แคนาดาพบ ไทย วันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ไทยพบ โปแลนด์ วันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ไทยพบ เกาหลีใต้